คราวนี้ชวนคุยอีกเรื่องหนึ่ง รายชื่อลูกค้าคุณศรีก็รู้ใช่ไหมว่ารายชื่อลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะใช่ ความสัมพันธ์ลูกค้าค่ะ
อ๋อ ความสัมพันธ์ลูกค้าหรือความสัมพันธ์ทางการค้าอะไรประมาณแบบนี้นะ
ใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ชื่อที่เขาจะใช้เพื่อการประเมิน
ค่ะ
นั่นหมายว่าถ้าบริษัทยังไม่ได้ตั้งขึ้น
อืม
เอ่อ เราคุยกันเรื่องว่าเรามีสูตรน้ำพริก
ค่ะ
แล้วเราก็ค้าในนามบุคคลธรรมดา
ใช่ค่ะ
เราค้ามาเนิ่นนานและหลายปีนะครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราไม่เอาแล้วเราจะตั้งบริษัท
ค่ะ
ไอ้สูตรน้ำพริกเนี่ยนะครับ มันก็คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตนอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ไอ้ตัวสูตร
ใช่ ตัวสูตร
คราวนี้ไอ้ตัวสูตรเนี่ยเวลาที่ไปจดทะเบียนเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีประเด็นเรื่องการตีความว่าน้ำพริกอ่ะจะจดทะเบียนได้ไหม เพราะ
ใช่
ที่ไหนเขาก็ทำน้ำพริกถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ไอ้จุดที่จดทะเบียนได้แน่ๆที่ชัวร์ๆก็คือว่าเราค้าขายส่วนบุคคล
ค่ะ
เรามีฐานข้อมูลลูกค้าที่ซื้อเราก่อนการตั้งบริษัท
ลูกค้า ใช่ ค่ะ
มีอยู่ สามร้อยสี่สิบ ราย
ค่ะ
แล้วเมื่อเราตั้งบริษัทปุ๊บ สามร้อยสี่สิบ รายก็จะมาซื้อ
ใช่
โดยผู้ขายเป็นบริษัท
ค่ะ
อย่างเงี้ยไอ้สามร้อยสี่สิบ รายเนี่ยคุณสิว่ามีมูลค่าไหม
มีมูลค่า
อันเนี้ย
ใช่ประเมินได้
ยื่นยื่นเรื่องประเมินได้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เวลาประเมินเนี่ย บริษัทประเมินเนี่ยเขาจะวางแผนยังไงให้ออกตัวเลขว่ามูลค่ารายชื่อเนี้ย
อืม
มันควรจะเป็น x บาทเป็น y บาท วิธีการเขาทำยังไงครับ
เขาก็จะเอาตัวลูกค้าที่เคยซื้อกับเราเนี่ยแหละค่ะ มาดูว่ามูลค่าซื้อขายเขาอะเป็นเท่าไร
อ๋อ สามร้อยสี่สิบ รายต้องแยกเลย
ใช่
รายที่หนึ่งซื้อในอดีตเท่าไหร่
ค่ะ ใช
ราย่ ที่สองซื้อเท่าไหร่รายที่สามร้อยสี่สิบซื้อเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ถูกใช่ ก็ประเมินทั้ง สามร้อยสี่สิบรายเลยแล้วก็คาดการณ์ด้วยว่าในอนาคตอะค่ะเขาจะซื้อเพิ่มเท่าไร
โอเคแล้วก็คาดการณ์ด้วยถูกไหม
หรือว่าจะซื้อคงเดิมเท่าไร
อืม
คาดการณ์ไปในอนาคตเพื่อ
อืม
เอ่อ ตีมูลค่าตรงเนี้ยออกมาค่ะ
ตีมูลค่าดึงกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนกับพวก net present value ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ก็เลยเกิดราคาขึ้นมา
ถูกค่ะ
กลายเป็นว่ารายชื่อลูกค้า สามร้อยสี่สิบ ราย
อืม
เมื่อมอบให้กับบริษัทเนี่ย รายชื่อเหล่านี้คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตน
ค่ะ ใช่
สมมุติมันประเมินออกมา สิบ ล้าน
ค่ะ
ก็ได้หุ้น สิบ ล้านเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ อันนี้น่าสนใจ
ถูก ค่ะ
ได้หุ้น สิบ ล้านโดยที่เราอะไรครับ เราไม่ต้องใส่เงินใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่เงิน ค่ะ
เพราะว่ารายชื่อพวกนี้ที่ทำมา สามร้อยสี่สิบ ราย ทำมา ห้าหก ปีเนี่ย
ค่ะ
เมื่อมอบให้บริษัทปุ๊บ บริษัทกำไรปีแรกเลยเพราะมียอดขายเบ้อเร่อเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ปัญหาเนี่ยที่จะฝากทิ้งเอาไว้ก็คือว่า สามร้อยสี่สิบ รายตีมูลค่าออกมาว่า สิบ ล้าน
ค่ะ
ทรัพย์สินไม่มีตัวตนเรื่องรายชื่อลูกค้าเนี่ย สิบ ล้าน เราได้หุ้น
ค่ะ
สิบ ล้าน
ใช่
ทุกขลาภแล้วคุณสิ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม ทุกขลาภเรื่องอะไร
เรื่องภาษีที่จะตามมา
ภาษี ใช่